สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาดูอินทผลัมของเรานะครับ อันนี้ที่เราปลูกไว้นะครับผม ว่าที่เราพามาดูก็คือว่ามันเอียงนะครับผม เอียงนะครับผมต้นเอียงนะครับต้นเอียงเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับผม อันนี้ปัญหาของสวนเรานะครับ เอียงค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ เราจะ ทำวิธีไหนดีนะครับผม ของเรามีต้นฝรั่งอยู่ด้วยนะครับนี่ต้นฝรั่งก็มีนะครับผม ต้นฝรั่งมีนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเอา กิ่งนะครับกิ่งที่ มันเป็น กิ่งแยกออกมานะครับอย่างนี้นะครับ กิ่งเล็กอย่างนี้ครับกิ่งไม้กิ่งอะไรก็ได้ครับ นี่นะครับ หักไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะเรามีเยอะนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นไม้ กิ่งแยกๆอย่างนี้ครับบ้านผมเรียก งามนะครับงามนะครับผมเป็นงามนะครับ นี่ครับเรามาดู สำหรับต้นนี้นะครับผม เอียงๆอย่างนี้นะครับ เอียงๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ แล้วนะครับผม นี่ครับ ไม้งามนะครับ ดันนะครับผม ดันแต่พอดีนะครับอย่าให้ดันแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากจะขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดันขึ้นมานะครับ นี่ครับ อันนี้เราจะเอาไม้ สักไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ เสียบไว้ก่อน ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ดันไป นี่ครับ ค้ำไว้ นี่ครับก็ตรงแล้วครับผม ง่ายๆครับแต่ว่าอย่าทำแรงมากนะครับเดี๋ยวก็ รากเขาจะขาดนะครับ เนี้ยเอาไว้สัก3 วัน 3-4 วันนะครับผมมันก็จะตรงมันก็จะไม่คืนแล้วนะครับผม จะตรงละ นี่ทำไว้หลายต้นเลยครับไปดูกัน นี้อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ทำไว้ นะครับ นี่นะครับ ถ้าต้นเอียงนะครับผม ก็จะมีหลายต้นนะครับ ก็ไปดู ก็รกหน่อยนะครับอันนี้ตอนเช้านะครับ เงาก็จะ บางๆหน่อย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็ค้ำไว้ นะครับอันนี้ ก็ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เพราะว่าเราปลูกแล้วมันจะเอียงนะครับ พอดี ปลูกแล้วเวลารดน้ำนะครับ ดินมันจะทรุดลงไปมันก็จะเอียงนะครับผม นี่ครับก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่มีปัญหาต้นเอียงนะครับ ก็ทำค่อยๆนะครับ เดี๋ยวรากจะขาดนะครับผม ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ